ไม่ใช่ด้วยจะเงียบระบเจีย
อะไรได้จะเงียบ
กวาดเตียงกวาดอะไรหน่อยนี่
พูดเลยแม่
ไปเลยแม่
เชน้ำเย็นหรือยังดูมืดมาแล้วนั่นนะ
แม่ไปเลยแม่
ไม่ต้องพูดหรอกมึงไม่รู้เรื่องนะ
แม่ไปเลยแม่
แม่เข้าห้องน้ำ
ไม่แม่มันจะใครจะมาทำอะไร
เป้ล้างจานหรือยังลูก
แม่ใครจะมาทำอะไรแม่
ผู้สาวเขา
มาทำอะไร
ทำงานทำให้ละ
เขาจะมานี่นะ
รู้เขาก็รู้ตัวคือไอ้เสีย
ใช่
สวัสดีคนดู10,000คนครับ ตอนนี้กำลังชุบกันอยู่
ได้หรือยัง
โอ้สวัสดีคนหนึ่งดูหนึ่งคนครับ
ได้ยัง
ได้หรือยัง
เอาดีเอาดีเฮ้ยเอาดีเฮ้ย
ชีวิตก็ได้ยัง
โอ้ตอนนี้ดูสองคนแล้วครับสวัสดีคนดูสองคนครับตอนนี้ครับช่วงกำลังนอนหลับนะครับผมกินอิ่มแล้วก็นอนหลับนะครับ
เข้าฤดู
อ๋อชุบดีเฮ้ย
มีน้ำตา อย่างทรมานสภาพน้ำตา
หากวิทย์ไม่มีน้ำตา วิทย์ก็มีน้ำลาย
เฮ้ย
แม่ เฮ้ยมันตั้งมีแล้ว เฮ้ยกูตายสัตว์
ตายอ่ะตาย เอากูไปกลับมาคืนทำไมเนี่ยเอาตายวิทย์อย่ากลับไปขึ้นไอ้วิทย์อย่ากลับไปขึ้นวิทย์ตาย
ถอยพี่ถอยถอยถอย
ไปเลยไปไปไป
โอ้โหสองตีพี่สองตีสองตี เฮ้ยก็เป็นเพลงเฮียอะไรวะ โอ้ไม่ทันว่ะ เฮ้ยรีบสวนไม่ทันอะไรวะ วงพี่วงชุดด่วนเลยมีคนพี่
กระปุ้งเด็ก สวัสดีจ้า ตอนนี้ล่ะนอนเนาะพ่อกำลังมาไม่ใช่จะลุกอีกบ่นี่
พี่ตำรวจพี่
พ่อกำลังเอาหญ้ามานะคะ น้องนี่เขาบายน่ะ เขาบายมาเฮ้ย ก็ได้เกิดมันชันก๋วยเตี๋ยวหมู เกิดมาสตาร์ทโมเต้โกนยืนไปเด็ก
สวัสดีนักเรียน กี่โมงแล้วเนี่ยทำไมไม่เข้าเรียนอ่ะ
โกนไปโยจอกบันเตอ
อ่า ดี 2 2 4 5
ลูกชายกำลังนอนนะคะ
ลงไหนนี่ลงไหนนี่
เจี๊ยเขาเปลี่ยนเกงหรือเปล่า นึกว่าจะใส่กางเกงมัดยางต้อนรับผู้สาว
ไอ้ เราก็จะมานี่นะ
เจี๊ย
เอาแม่
ฮะ
เราก็จะมานี่นะ
นึกว่าจะใส่กางเกงมัดยางข้างหน้าเหมือนเมื่อเช้า
ไงกูนี่
เขาน่าจะมาแบบเซอร์ไพรส์เนาะจะได้เห็นโอ้โหผู้บ่าวเท่แท้
ไปเกมมันยางแล้ว
ใส่กางเกงมัดยางเนาะ ใส่กางเกงมัดยางเท่แท้ ผู้บ่าวใส่กางเกงมัดยางข้างหน้าเนาะ ตัวดีบ่มักใส่เด้มักใส่แต่จังสั่น ตอนนี้ลูกชายหลับนะคะ
เดี๋ยวผมได้ EW ว่ะ 4.5
ก็ครึ่งหลับครึ่งตื่นนะเนี่ย หลับตาแล้ว ไม่วาดอย่ากวนน้องเด้อวาดวาดวาดบ่ตรงโยนมา ดูดูดูไม่วาด โยนใส่ตัวนะตอนนี้
โอ้พี่ตีหนึ่งพี่ช่วยหน่อย โอ้โหสองตัวบนเขาอ่ะอู้มาโอ้โหสามตัวเลยโอ้โหโอ้โห
เบาได้เบา ใส่ไอ้นั่นเคยจะได้ยินบ่น่ะนะ
มันมาแล้วพี่มาแล้ว
ไม่เจอ
ฮะ
จ้าที่เคยส่องบ่
เฮ้ย เรื่องแป๊บนึงเรื่องใจจู่ๆไอ้
จะได้
จานน้อย
เอาละเอาจานมาใส่เร็ว
เร็วเร็ว เร็วจาน เร็ว
ปากลีนบ่ไปจู ได้พึ่งมากินอีกแล้วโอ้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 เบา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 ลูกชายจะตื่น
อ๋อ อะไรวะ
นอนสาลานอนสา โอ้ยเสียงพ่อดังดินี่
มีเพลงที่มีเพลงอะไร
เสียงเจ้าเฮ็ดตื่นเลยนั่น ลูกชายคอยลุกเลย
แย่
กำลังสิ ฝันได้เลขเอง
เลือกดึงเลยดึงเลือก
ฮะ
ดึงเลยดึงเลือก
เครื่องยืง
โอ้ก็มีในตัวพี่
ลุกเลยโอ้โห โอ้โหในป่าหญ้าบ่
สุดครับ
ซอยนี้มาซอยนี้
ในป่าหญ้าบ่
ไม่
ต้มน้ำมา
ก็ทำอะไร
ป่ายาบ้านเจ้าผมมันสิมีต้นแบบนี้
เดิมกระตุ้ม
ขึ้นมา
ไป
พ่อได้อะไรมานะคะดูนะคะ
ไอ้ที่ฮาวเดิมกระตุ้มตามยิงหัวผมอ่ะ
พี่
ยกมาเน็ตเยอะ
ได้พึ่ง
ได้ขมุม
สดๆเลยครับ
ได้ขมุมได้พึ่ง โอ
สดๆเลยนะครับ
้
เดี๋ยวดูนี่สดๆเห็นไหม
มีแมงด้วย
สดจากรัง
กระสุนหมดแล้วกระสุนเลยโอ้โหตีมันเต็มเลย
ไอ้นางรางเลยว่าไหนไหมน่ะ ไม่หมอ
ไม่มันเป็น
พวกที่แบบมันโดนฝนแล้วมันตัวมันแก่แล้วแหละ
อืม
มันเป็นร่างแต่แบบพลิงอีกแค่พลิงไปสิมันเดินเฉย
ถูกฝน
น้ำผึ้งนิดเดียวเองนี่ไม่ค่อยมีน้ำนี่เหมือนช่วงก่อนนู้น
โอ้ยหมดแค่ไม่ใช่เนาะ
อืมช่วงร้อนๆตอนนั้นเนาะน้ำหวานเยอะ
หมดเดือนสี่เดือนห้าหนูน้ำปู
อันนี้ไม่ค่อยหวานเนี่ยเปรี้ยว
บอก ชิมดูแล้วเหรอ
ๆคิดว่า ลังละ150
ลังละ150เพิ่นว่ะ งามโชคบอกกินด้วย <laughs> เขาบอกให้กินดอกเรือลาสิต่อยเก่ง
วิ่ง วิ่งเพื่อ เริ่มเห็นเศร้าเต้ เศร้าจงไอเสียมึง คือยา อันไหนมันจะได้ด้วยนะ
จ้า ท่านก็เลยจ้าเออเกิดมาจ้า
มันจะได้ห้องก่อน
อืม
ในห้อง
อืม กินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
เดี๋ยวค่ะ เอ้าตื่นแล้วเหรอ
ชิ้นนะ
ฮะ
ชิ้น
หกชิ้นนะ
หนีเลยหนีเลยพี่ปู
อาลาตื่นแล้วเพราะว่าพ่อน้อยมาทำให้ตื่นนะคะเสียงดัง
เอาเลยนะ ชิ้นใหญ่นี่เลยตรงอยู่ตรงนี้
เสียงดังเสียงดัง
อ๋อใช่ไหม ที่เขาขายนะ
ทำให้ลูกชายตื่นเลย
โอ้
เขาบอกว่า
มันเน้นนะ
มันนี่บ่มีเลยมันนี่จ่ายค่าน้ำหมดแล้ว
นี่
ตัง
ไปเลย
อะเฮ้ยเดี๋ยวเบอร์มูอะเฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยว
พี่มีตัวครับมีตัวครับมาช่วยหน่อย
เอ้ นี่ลื่นยิงกระเดา มันเด้งชัดตากี่กัด
อยู่พี่มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
เสือเรากี่เจอหนาวมันเพลงอยู่นะ ก็ถามอยู่เพราะว่า อันนั้นอยู่มือของโบ เดี๋ยวมั้ง ที่เยตา เรื่องเปลือยไอ้นี่ไปสลับนี่
ชีวิต
ตัวดีเครื่องนะไอ้จีบ้าเครื่องสตัติก ถึงเมนเท้าให้เกิดเกลอะให้กูเลย ถึงมันนะ
นี่เราก็ตื่นตื่นกูตัวเองเนาะบ่
เราสตั๊กเครื่องตัวแรกอะตอนให้จีเราเป็นนะคือ มันอ่ะฉันตัวนู้น
ลุกแล้วลุกแล้วลูกชายลุกแล้ว
ตัวติ้งตัว ไง
ก็โดยบ่เวีย
ไปวะ
ก็โดยทีน่ะเด็กจิไหมไหม
เดี๋ยว ไปดูข่าว
โอ้แม่ว่าไม่มีหรอกมีนิดนึง มีนิดนึงเพราะแม่กินข้าวเช้าเมื่อกี้นะ
ไหม ไม่ มีตัวนี้
มีอยู่นิดนึง
คนเดียว มันอิ่มหมด
ชีวิตมีเลือดไหมมีเลือดไหม
มีแค่คนเดียวน่ะ
ไม่รู้อ่ะ
กินแค่คนเดียว
มีตัวนี้ เอก มาเสกตี ได้รู้ตัว
ไหน
ตัวบอง
คือบังโอเค
คือมือกาส่งให้ตัว
ทำไม่เป็น
คือบังคราติ
ตัวบองคังก็ไม่ได้
มึงเอาไว้ตรงไหนล่ะ
ตึก มีโจรข้างตัว เจ้ามันโค้งอยู่
ปลา
อยู่พี่พี่ตัวพี่
มีโจรของใคร
ไหนมึงจะเอาไว้ตรงไหนล่ะ
สรุปคือ คณะประจาช่วย จะเป็นเทวีมันมงยังไง
โอ้สองอู้หลายตัวพี่หลายตัว
นี่
เดี๋ยว
เป็นไง
ดูต้อง
รอผมดำ
เป็นไง
ได้พี่ช่วยได้
ว่าบนคัง
เนี่ยบอยพี่
ไม่
บนธนกีเราบนเอาไปจูบจี้จูบนจี้
ไม่อะ
เกือบตาย
แล้วเมื่อก็ต้องถึงโอ้จ้า
เออพี่ของหลุดเลยว่ะ
เอาไว้ตรงนี้มันเรื่อง
ใน
มันก็ไม่ต้องการ
ทีมเสียเพื่อน
กันมันยากเลย
ทีมเสียเพื่อนมาที่ไหน
พี่รอครับ
ในทุก
อยู่ไหนพี่
ตรงใจเป็นใจเรือใจเรือใจเรือ
เดี๋ยวพอน้อยจ้าเตียวเลยจีก็มาจ้า
ถ้ามึงไม่วิ่งมันจะไม่เห็นมึงวิ่ง
อันนี้ตัวให้มองที่จากูรันจัง
รอไหมพี่รอเชิงพี่รอเชิงพี่ ไม่มีพี่ การมา ไม่มีพี่ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยตอนนี้ ยาก็ไม่มี
เออโซนาคลางลาย ฮะ สบาง
โอ้
โอ้สบาง
ฮะ
โซนาคลางลาย
เพื่อนไอ้บุตรเจียที่ไหนนะ ซ่องเลย ไม่ว่าโน นะ เขาก็ดู บุตร
อืม
เที่ยเที่ยที่ที่
นายจำสตางตุกเที่ยวโอเคนะ อาจารย์กวง
ก็ใจอย่างเนาะ ใจนี่น่าอยู่ก็หิวโน่เนาะ
ที่เฮ้ย
ไอ้ไม่ใช่เลยต้อง
เออเอองาม เบิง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 
มันกระโดดเข้ามาจากไหน มันให้เพื่อนมันนั่งนั่งเครื่องมันกระโดด
เออแน่ น้องดิง เออมองลอง
ตาหวานแล้วงามโชค โอ้ย นอนบ่อิ่มเลย
ตัวแต่ดิ้งเลย
ไม่ได้นอน วันนี้ยังไม่ได้นอนเลยวันนี้ ใช่ไหมไหนเมื่อเช้าน้องนอนไหม
นอนไหม
โอเค
เดี๋ยว
อืม แล้วตัว
นอนนิดเดียวบ่
เป็นเล็ก
เขาโมเนาเด้โมเนาบ่จ้าเออ มาก่อน
อันนี้นี่ กันโน่อันนี้ตั้งมือ
อาเวียเด้อาเวีย อึ้งอะ
แปลกไว้เลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้งามโชคก็ลุกเลยเนาะ เอาให้เบิ่งหยังบัดนี้ ลูกชายลุกแล้ว โอ้ย
ในผมปิดให้ทางน้องเนาะ เทอมก็สวยเอาจากบางซื้อคุณดะ ในปลา
เป็นแม่บอกกระเต้ามานานแล้วเนาะ
เออขัดปักตุ่มเนื้อวันขัด ตกปลาดีกว่า
ไม่ใช่ตาไว้นู่นบ่
ไหน น่ะ
ถามให้เจียเด้อ เจียตาเลื่อยไว้ไหนไหน
เรื่อยแล้ว นู่น
เขาทำเตียงอยู่หน้าบ้านอ่ะ
ขนาดที่ลูกเนี่ย นี่ทำไมเขาเลือกใครอ่ะ
ทิศเล็กนะจูเตอ
ดูนะ
นะจูแน่
จูดูให้
อืม
จูแม่เกี้ยงหรือจูดูสิ
นะจูถ่ายคลิป
อ๋อถ่ายคลิป เป็นแม่เรา ถ่ายบ่ แม่ซีเนี่ย แล้วว่า ตัวให้เอาไปจู้ไทยของโน้นเนี่ย เออ นอกจากก็ เก็บขจัง นี่เลย สังเกตไหมนะ ว่ามันขจังเลยมันสูงนะ ก็เลยถ่ายผมลงเลย ให้
นะไปน้องจูแม่กระตวมอย่าเบ๊ะ อย่าให้ไปมังมัง
ต้มจำต้มจำต้มจำ
อย่าให้ไปมังมังโตโดะแล้ว ให้ไปมังโตแล้ว
ต้มจำ ต้มจำให้ตัว
จะไปนางโตโดะตัดนะไป
ทำไมนอนจะช่วยเราโต
มั่งบ่มัดจำนะโด
จำนะก็ให้โบแล้วเนาะ ไป ช่วงกลางคืนเนาะ แล้วเราที่ไหน เรื่องรับเป้าไหม
<laughs>
โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ค่ะ รอก่อน จะมันไม่เป็นอย่างนั้นมอนเข้าใจเนาะ เรื่อย ช้อนกระปูปลา
ดูนะคะ
แม่จะเอากินไหม
ตื่นมาก็กินอีก
นี่ตาเขาสั่งอันใหม่มาบอก
โอ้ ย เขาซื้อใหม่ตัวใบเลื่อยเขา
เดี๋ยว มาบอก
อืม
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปทำของเขาเสียอีกเด้อ
พ่อเฒ่าเป็นคนซื้อเนาะลูกเขยเป็นคนใส่เนาะจังบอพี่น้อง
ตายก็หูจะเก็บของเขาแน่
แก้วเลยแก้วครับแก้ว
เอานายเกมซี่กันนี่
โอ้ยกินก็ได้กินซีได้กินโยมโอ้ยโอ้
พี่ว่า
ย คอยเอ้ยคอย
กินกระติดเขียว
มันเจ้าบกอันนี้คอยสี โดงยา
โด่งเฮ็ดหยังยา
เอา มาโน้นนึงคอยถือไว้คอย ได้ขัดก่อน
มันมีแมง โอ้บ่แม่นวิสติกตินี่ สวัสดี10คนดูค่ะ
เดี๋ยวสันเวง
ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว
มันตัว กัดวิชาบางทีก็ อันนั้นมันเคยก้าวมาเลย อันมาจะตามเลย มันดินกระตุกมาเพื่อมันเขา ตัวเองเนาะ untuk pengen barang di gue เลื่อน
อีกระตวมจะนาคเนกกะเงาวะเนาะ
เลื่อน เอ
เอาตัวเอง
จงเด็กร่วมกับบานเต้เด็กน้อยกับบาน มันมาถือ ที่ในตัวเลย
จะเมื่อกระเทียนได้สูสม
เต้นตะบือได้นี่
จะบือนะปอนโมงแล้ว
มันกำลังไปใส่มัน อย่างน้อยก็บัน กัด เชอกีฬาก็ยังเกียร์ เดี๋ยวบันก็คือ กูมีจากพุทธกำลังให้กำลังจุดเทินงูคู่กันเลย ถ้าจะเล็กกูเล็กกูน่าแบบ มันคือมัน เพราะ มันเองนี่ ครูมันผง ครูมันผง ถึงไปก่อนถึง โยกมา
เราได้อ้อยมาด้วยนะ อ้อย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 เด้อพี่น้องอ้อย เดี๋ยวสิพางามโศกไปขายอ้อยตามบัตรก่อนนะ
แล้วเรียกบุญทิศน้องแม่
แล้วยูนเซอร์นาวกัว
<laughs> เนาะเป็นตัวประจำเหรอ ตัว ลันดึงประจำ ปกติมันติดช่วยเหรอตัว ปกติจะติดช่วยมันก็ซื้อแล้ว ช่วยมันติดเล็กนี่เลย ซื้อประจำมันซื้อทุกปีเลย
ทางตัวดอกตัด
อันนี้ ไอ้ นี่ โดโด
ดุงกี้
โดโดตัวนี้ ให้ไปดึงเออ
แล้วมันนางเอโดมาเดินไล่กุยน้องบินแบบมา
ก็นี่ไงมันหล่นใส่กันแล้วเนี่ย เห็นบ่นั่น มันก็จะเคี่ยวให้เจ้าก็ได้ตัวต้นแม่งแม่งนั่น นั่นบ่นั่น เนี่ยมด กว่าจะได้น้ำครึ่งหนึ่งขวด ไม่รู้ต้อง โดน มัดฮุบมัดเย็บไปเท่าไหร่นะครับ ผมเห็น
แล้วที่เขาขายกันเยอะแยะคือผึ้งอะไร ผึ้งเลี้ยงเหรอ
ผึ้งเลี้ยงก็มีผึ้ง ป่าก็มีแต่ว่าผึ้งป่ามันไม่ได้ รังมันไม่ได้ หน่อยสำบันเขา ผึ้งบ้านเขามีแต่ผึ้งใหญ่ผึ้งหลวง ของเรามันผึ้ง มันเป็นผึ้งมันมีม
มีม
เออ มันก็เลยห้างมันน้อยรังมันเล็กๆรังมันบ่ใหญ่
มีมกับผึ้งบ่คือกันบ่
บ่ผึ้งมันตัวใหญ่กว่านี้ บ้านเจ้ามีสิทธิ์แค่เอิ้นขมุมเท่านั้นละ
มุมอะเนาะ
อืม
ผมมีหรือปันอยู่ร้อย
ได้เอิ้นแต่ขมุมขมุมเท่านั้นละ
ขมุมอะเนาะ
ขมุมก็คือมิมนั่นละ
บ่
เออ บ่เคยมี
แล้วสรังคืออะไรสรัง
สรังเตน
สรังคือเต้น
อืม
ต่อขึ้นมา
มาแล้วตะโต
คือแบบ
มา
บ้านเฮาได้เอิ้นแต่ขมุมเท่านั้นละมิมนั่นละ เจ้าบ่เคยได้เอิ้นขมุมท่มขมุมท่มจังที่ดอกเจ้าบ่เคยเห็น มันบ่ค่อยมี
เอาพื้น
อืม หน่วยเพิงอ่ะขมุมท่มหน่วยเพิง
อีเฮาพึ่ง
เออก็เพิงว่ะพึ่งอ่ะเพิง
นะ
เอออันนี้มันมิม อืม เท่านั้นเอง เพิ่นสิเอาทำใดหวาน อืมเขาจะเอาทำใดหวาน
อีวัด เขาถอยหลังมาเนาะเขาเอาขาเตะอางามเนาะ เอาขาหลังเขาเตะลูกเขาเนาะโอ้ เอาเนาะ
ตอนนี้หรือตอนอยู่นู่น
นี่อยู่นี่แหละ
อ๋อแต่เวลามันใช่นะ รักมันใช่
นี่เขาก็โอ้ยจากอีหยังอยากจะไปกวนเขา
ลูกเขาแกล้งลูกก็ไปหยอกแม่ก็ยืนซื่อๆลูกก็ ไปหยอกแม่ ไปหาเรื่องให้เขาตี คันเขาบ่ตีบ่หยอกบ่ตบก็อยู่บ่ได้บ่มีหมู่เล่น คันเบิ่งดีๆก็คือ
โอ้ยได้ยังให้กินอีกน้องมานี่
ลางคนเขาก็ว่า
ไม่มีอะไรทำกินเลย
แม่นไอ้อันนี้ ควานบ่แม่นอันนี้แซมบ่เขาก็นี่ละ แม่นออเด้อ อืม
อ่านงามชุกอันอันอัน
เจ้าก่อนสิกินก็ต้องเคี่ยวก่อนเด้อ
เคียวอุ้ย
ตอดปากปากแตกปากบวมเด้อ มันบ่ทันใหญ่ดอกมันบ่ทันฮอดมีฮอดเล็กในดอกแต่ว่ายามันอันนี้มัน
พลอยกินผึ้งไหม ผึ้งขมุม มาเก็บทางนี้ด้วย ทำความสะอาดบ้านให้ด้วย <laughs>
โอ้ยลือเลย
พาเป้ทำ
เบอร์ห้า
น้องงาม ว่าจะให้งามโชคไปทำความสะอาดก็กลัวบ้านพัง
เฮ้อนี่ไอ้ต้นต้นนี้เลยหมอง
ฮะ
ต้นนั้นต้นนี้เลย
อะไร
กัน นี่ไอ้นี่ นี่ไอ้นี่ นี่นี่นี่ นี่ไอ้นี่นี่
ตามจันดองลองตีนี่เนาะ
นี่นี่นี่
โอเค
กัน ที่ตะเวงเลยกันจะโบนะ
โมเดอร์โมเดอร์ไผสิกิน
ต้นนั้นนี่เลยวะไม่ตามโดนเลยวะ
กินก็กินบ่กินก็หมดก่อนเด้อพี่น้อง
ไม่ตามโดนเลยวะ นี่ตัวนี้ มันเป็นเตรียมนุ่งเวียมมันนุ่งโซ่เต้ เชื่อเลยเขา เชื่ออะไร
เดี๋ยวคุณแม่จะขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้อง